โมเดลนี้ทำให้เราเห็นองค์รวมของกระบวนการโค้ชอย่างแท้จริง คือการโค้ชที่แท้จริงไม่ใช่การลงไปจดจ่อช่วยเขาแก้ปัญหาโดยตรง แต่ทำให้เขา move on เป้าหมายเป็นของเขา เขาสำรวจตัวเอง แนวทางเป็นสิ่งที่เขาเลือก กระบวนการโค้ชก็จะเกิดประสิทธิผล สวัสดีครับ อยากจะนำเสนอเกี่ยวกับ Experience Sharing ที่ผมได้ดำเนินการกับโมเดลต่างๆ มาโดยตลอด โมเดลนี้ครับเป็นโมเดลที่ผมตั้งใจใช้ประกอบการโค้ชในช่วงเวลาสั้นๆครับ หรืออาจจะเรียกว่าเป็นใช้การสอนการโค้ชการดำเนินการโค้ชเพื่อให้เขาหลุดจากประเด็นที่เป็นปัญหาของเขาครับ การใช้โมเดลประกอบการสอนและก็การโค้ชที่ผมใช้มา มีความรู้สึกว่าการให้เนื้อหากับการใช้โมเดลและก็ให้เนื้อหาเนี่ยมีความแตกต่างกัน การสอนโดยการให้เนื้อหาเรามักจะให้ตัว meaning ความหมายต่างๆ แต่หากเราใช้โมเดลและก็อธิบายเนื้อหา ผู้เรียนมักจะเกิดความเข้าใจมากกว่าการเข้าใจความหมายเพียงอย่างเดียว เดี๋ยวผมจะดำเนินการสาธิตโมเดลที่ผมเลือกมาใน episode นี้ เพื่อให้ทุกท่านได้เห็นภาพว่าผมใช้โมเดลหรือใช้ conceptual picture เนี่ยดำเนินการสอนอย่างไร และหลายครั้งผมก็หยิบโมเดลนี้มาประกอบการโค้ชของผมด้วยครับ แน่นอนครับ หากท่านเข้าใจแก่นของแต่ละโมเดล และรู้ที่มาของโมเดลนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง ท่านสามารถที่จะใช้ประกอบการสอนและดำเนินการโค้ชได้ด้วยตัวท่านเอง อยากจะแลกเปลี่ยนในรายละเอียด เพื่อจะทำให้ท่านเกิดความเข้าใจและเห็นภาพมากยิ่งขึ้น ผมเรียกโมเดลนี้ว่า One Page Coaching Conceptual ครับ ผมมักใช้อันนี้ในทุกๆหลักสูตรที่ผมดำเนินการสอนที่เกี่ยวข้องกับการโคชชิ่งการเป็นพี่เลี้ยงครับ และโมเดลนี้ผมก็ใช้ในแง่ของการดำเนินการโค้ชในบางครั้งนะครับ ที่ coachee เกิด dilemma เกิดสภาวะลำบากนะครับ ผมก็ใช้โมเดลนี้ในการดำเนินการโค้ชด้วย ขอเริ่มต้นด้วยการใช้โมเดลนี้ประกอบการสอนหลักสูตรที่เกี่ยวกับการโค้ชเผื่อท่านจะนำไปประยุกต์ใช้ได้ ท่านลองมองภาพนะครับ โมเดลนี้หรือ conceptual picture เนี้ยมีองค์ประกอบก็คือเหตุการณ์ แน่นอนครับเราเริ่มด้วยที่เหตุการณ์ การโค้ชคือหลักการพาคนจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งบนเป้าหมายที่เขาต้องการ โค้ชเปรียบเสมือนกับการเป็นกระจกเงา สะท้อนให้ coachee มองเห็นตัวเอง และหยิบหรือเห็นคุณค่าด้านดี ซึ่งเราเรียกว่าศักยภาพนำออกมาหาแนวทางไปสู่เป้าหมายด้วยตัวเขาเองไงครับ ท่านฟังความหมายที่ผมอธิบายแล้ว ประกอบกับภาพที่เป็นโมเดลนี้แล้ว ท่านเห็นภาพเลยใช่ไหมครับว่าอ๋อมันก็คือสิ่งที่เราสอนเราให้ความรู้คนนี้แหละครับ เพียงแต่ว่าเขาเห็นภาพองค์รวม ของเรื่องที่เราอธิบาย ก็จะทำให้เขาเกิดความเข้าใจในแง่ของหลักการโค้ชมากยิ่งขึ้นครับ หากสอนด้วยภาพนี้เป็นแบบองค์รวมเลย ผมก็จะใช้โมเดลนี้โดยการเริ่มต้นว่าในปัจจุบันเราในฐานะโค้ชเพราะเรียนหลักสูตรโค้ชใช่ไหมครับ ผู้เรียนในฐานะโค้ชเนี่ยกำลังพูดคุยกับคนที่มาขอคำปรึกษา อาจจะเป็นน้องในที่ทำงาน อาจจะเป็นการโค้ชที่ตัว performance หรืออาจจะเป็นการโค้ชที่เป็นความรู้สึกที่ติดขัดข้อกังวล ความกลัวอะไรก็แล้วแต่ เรามักเรียกตรงนั้นว่าเป็นช่วงของการพูดคุย topic หัวข้อกัน การโค้ชที่แท้จริงไม่ใช่การลงไปจดจ่อหรือช่วยเขาแก้ปัญหาโดยตรง แต่ทำให้เขา move on งั้นหัวข้อที่พูดคุยเราเรียกว่า topic หรือ event ก็แล้วแต่นะครับ ในโมเดลนี้ผมก็มักจะอธิบายให้ผู้เรียนเห็นภาพว่า topic คือการพูดคุยแล้วหา keyword หา keyword ที่เป็นเบาะแสเพื่อใช้ในดำเนินการโค้ชในภายหน้า จุดต่อมาครับ หลังจากพูดคุยแล้วเราจะต้องทำให้ coachee กำหนดเป้าหมาย เป้าหมายของเขาจากการพูดคุยครั้งนี้เขาคาดหวังอะไร หรือผลลัพธ์ที่เขาต้องการจากการพูดคุยครั้งนี้คืออะไร เขามีจุดประสงค์อะไรที่จะมาขอคำปรึกษาในครั้งนี้ สิ่งที่เขาอยากให้เกิดขึ้นหลังจากเกิดการโค้ชหรือดำเนินการโค้ชเรียบร้อยแล้วเนี่ยคืออะไร จุดนี้เราเรียกว่าการทำ goal setting ครับ เหตุผลที่เราต้องดำเนินการพูดคุยเพื่อจัดการ goal setting นี้ก่อน เพราะว่าเราจะไม่โค้ชเขาที่สภาวะลำบากของเขา แต่เราจะโค้ชเขาที่ศักยภาพของเขามีแนวทางไปสู่เป้าหมายของเขาอย่างไร ย้ำว่าเป็นเป้าหมายของเขาครับ ดังนั้นโมเดลนี้ก็จะช่วยให้โค้ชที่เรียนกับผมนะครับ เกิดความเข้าใจมากขึ้นว่า อ๋อ ที่ผ่านมาเขาคุยกับน้องแล้วเจอสภาวะลำบาก เขามักจะไปถามว่าแล้วมีแนวทางแก้ไขอย่างไร อันนี้ไม่ใช่ครับ โค้ชคุยกันที่สภาวะลำบากของโค้ชชีแล้ว เห็นคำสำคัญชื่นชม ให้เขาเห็นศักยภาพของตัวเองเบื้องต้นก่อนนะครับ แล้วก็ขอให้เขากำหนดเป้าหมายที่เขาอยากได้ผลลัพธ์ที่เขาต้องการ แล้วจึงเริ่มดำเนินการโค้ชครับ แน่นอนครับโมเดลนี้จะทำให้เราเห็นภาพว่าระหว่างการดำเนินการโค้ชก็อาจจะมี scope คร่าวๆว่าจะทำให้เขาเห็นอะไรจากรูปภาพครับ ท่านคงเห็นแล้วว่าเป็นเรื่องของกระจกเงา ให้เขาสำรวจนะครับ ผู้เรียนก็จะเกิดการตระหนักรู้เพิ่มขึ้นว่าอ๋อจริงๆแล้วไม่ได้อยู่ๆก็ถามไปเรื่อย และไม่ได้ถามว่ามีแนวทางอย่างไร จะแก้ไขอย่างไร อันนั้นถามเร็วไปครับ การจะถามแนวทางอย่างไร จะแก้ไขอย่างไร มีอะไรบ้างเนี่ย จะถามหลังจากที่ทำให้โคชีสำรวจตัวเองก่อนฉะนั้นตอนที่ผมสอนผู้เรียนที่เรียนหลักสูตรโค้ชก็จะเกิดความเข้าใจว่า step ต่อมาคือจะต้องให้เขาบอกเล่าสิ่งที่เขาทำได้ดี ความรู้อะไรบ้างที่เขามีในปัจจุบัน ทักษะอะไรที่เขาคิดว่าเป็นจุดเด่น หรือคุณลักษณะอะไรที่เป็นความสามารถพิเศษของเขานะครับ มันจะสะท้อนความเป็นตัวตนของเขาคุณค่าของเขาในเรื่องอะไร หากผู้เรียนโค้ชหรือผู้ที่เรียนแล้วจะไปทำหน้าที่เป็นโค้ชเนี่ย ใช้กระบวนการพูดคุยซักถามในรายละเอียด ซึ่งเราเรียกว่า explore ช่วงสำรวจเขาจะเห็นภาพเลยครับว่าที่ผ่านมา เขาไม่ได้ดำเนินการโค้ชครับ เขาคอยแต่ช่วยกันแก้ปัญหา เอาปัญหามาวิเคราะห์ ไม่ใช่ครับโค้ชจะเป็นเรื่องของการให้โค้ชชีสำรวจครับ explore ตัวเอง แน่นอนครับระหว่างพูดคุยโค้ชก็จะได้ยินคำสำคัญ โค้ชชีก็จะได้ยินคำของตัวเอง และก็เลือกมาใช้กับการหาแนวทางใหม่ๆ จากจุดนี้ต่อไปครับ อยากให้ผู้เรียนโค้ชทำคำถามว่ามีแนวทางอะไรบ้าง ถ้าเกิดปัญหาที่เจออยู่ในปัจจุบันกับเป้าหมายที่ต้องการแล้วเนี่ย กับศักยภาพที่มองเห็นเนี่ยคิดว่าจะต้องดำเนินการอย่างไร มีแนวทางอะไรบ้าง ที่มีแนวทางนี้เพราะอะไร ที่ตัดสินใจเลือกแนวทางนี้เพราะอะไร ถามตรงจุดนี้ต่อไปได้ครับ เพื่อจะทำให้โค้ชชีมั่นใจว่าสิ่งที่จะไปทำนั้นเป็นวิธีที่เขาเลือก ย้ำครับ ให้กลับไปเป็นวิธีที่เขาเลือก เพื่อจะไปสู่เป้าหมายของเขา ดังนั้นหากเห็น conceptual นี้โมเดลนี้ทุกท่านคงนึกภาพแล้วนะครับ ถ้าท่านในฐานะคนที่จะเรียนโค้ชท่านคงเห็นแล้วว่า อ๋อ โมเดลนี้คือทำให้เราเห็นองค์รวมของกระบวนการโค้ชอย่างแท้จริง คือเรื่องที่พูดคุยอย่าเพิ่งสนใจในรายละเอียดมากนัก อย่าเพิ่งดำเนินการโค้ชทำ goal setting ให้ได้ก่อน และทำให้เขาสำรวจตัวเองเพื่อเห็นศักยภาพ พร้อมมีแนวทาง เป้าหมายเป็นของเขา เขาสำรวจตัวเอง แนวทางเป็นสิ่งที่เขาเลือก กระบวนการโค้ชก็จะเกิดประสิทธิผลอย่างแน่นอนครับ แน่นอนครับ ผมใช้โมเดลนี้ใช้ conceptual นี้ดำเนินการสอนในหลักสูตรโค้ชต่างๆ ในทุกหลักสูตรเลย ผมยังใช้โมเดลนี้ในการดำเนินการโค้ชด้วย ผมจะลองให้ท่านดูสั้นๆนะครับ เป็น Experience Sharing จากผมนะครับ ในฐานะ Executive Coach สมมติโค้ชชี่มาปรึกษาเรื่องของการที่เขา มีเป้าหมายงานสักชิ้นหนึ่งแต่เขาทำมันไม่สำเร็จ ผมก็มักจะถามว่า โอเค เล่าเรื่องราวตรงนั้นให้ฟังนิดหนึ่งกำลังอยู่ในช่วง topic พอเขาเล่าเรื่องราวออกมาแล้ว ผมมักจะ ได้ยินคำสำคัญที่ว่าเขาเคยทำเรื่องนี้ไปแล้วขาดความมั่นใจตรงที่ทำเรื่องนี้ไปแล้ว ผมให้เขาขยายความนิดหนึ่งว่าเขาทำอะไรไปแล้วบ้าง ตรงนี้ครับจะเก็บเป็นเบาะแสมาใช้ให้เขา explore ตัวเอง ผมก็จะถามต่อว่าโอเคแล้วเป้าหมายต้องการอะไร ผลลัพธ์ที่อยากให้เกิดขึ้นมีอะไรบ้างนะครับเขาก็จะเล่าเป็น goal setting ของเขาโอเค ผมก็จะถามว่าจากเป้าหมายเนี่ยกับสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยมีอะไรที่เขาคิดว่ามันเป็นประเด็นสำคัญที่จะต้องดำเนินการเพื่อจะให้ไปถึงเป้าหมายพอเขาพูดเสร็จผมก็จะถามเขาต่อว่า แล้วเขาคิดว่าเขามีความรู้เรื่องอะไร เขามีทักษะอะไรบ้างถามทีละข้อนะครับเขาคิดว่าเขาควรใช้ประสบการณ์อะไรของเขาเพื่อจะทำให้เป้าหมายนี้สำเร็จ พอเขาเล่าเล่าเล่าตรงนี้ เขาจะเริ่มเห็นตัวเองแล้วเขาเริ่มมั่นใจขึ้น ผมก็จะถามต่อว่าจากที่พูดคุยมาเนี่ยเขาคิดว่า จุดไหนที่เขาคิดว่าสามารถนำไปใช้ดำเนินการเพื่อไปสู่เป้าหมายได้ อันนี้นะครับเขาจะเริ่มไหลแล้วครับเขาก็จะเล่าตรงนี้เราก็ถามเขาต่อมีทางอื่นอีกไหมหรือเขาคิดว่าอยากต้องเพิ่มเติมอะไร อยากขอความช่วยเหลือเรื่องอะไรได้หมดนะครับ เพราะว่าเป็น performance coaching ไม่ใช่เรื่องของการโค้ชมืออาชีพ ก็จะทำให้เขามีแนวทางไปสู่เป้าหมาย เห็นไหมครับ ผมใช้โมเดลนี้ทั้งสอนทั้งโค้ชครับ หากท่านเกิดความสนใจที่จะใช้โมเดลนี้ ลองดูครับ ลองนำโมเดลนี้ไปประกอบการสอนน้อง หรือไปประกอบการโค้ชของท่าน ลองดูครับ ผมมั่นใจครับว่าโมเดลนี้จะทำให้ท่าน ดำเนินการโค้ชได้ง่ายๆเลย หวังว่าท่านจะนำไปใช้ติดขัดยังไง โทรปรึกษาหรือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเพิ่มเติมกันได้ครับ ขอบคุณครับ